สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 26 นะครับพฤศจิกายน 2563 นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับช่วงเช้าๆกันนะครับว่ามีตัวไหนยังขายได้บ้างนะครับเผื่อ FC ที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับหารถอยู่นะครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 160,000 บาทนะครับแล้วก็แจ้งข่าวนะครับวันนี้จะมี คูโบต้า L4508 DI นะครับแล้วก็เป็นไคโอติ EX50 นะครับเข้ามาอีก 2 คันนะครับเข้ามาอีก 2 คันนะครับ คันแรกเลยครับตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้า L4018 ครับ ตัวนี้ชุดใบมีดเต็มนะครับ ยางใหม่นะครับ ฝาข้างมีครบนะครับสีสวยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำสีนะตัวนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพสี QC Mark อยู่เดิมทุกจุดนะครับยางก็สวยนะครับยางหลังสวยเต็มนะครับ ยางหลังสวยเต็ม ได้พร้อมกับหาง 5 นะครับตัวนี้จะเป็นหางพวนตาช้าง DH225 EPO นะครับ ดูชุดท้ายนะครับ ท้ายสวยนะครับเพลา PTO เต็มครับรถ800รถ938 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ แขนหลังสวยนะครับ แค่ยังไม่ทันได้ล้างเฉยๆครับฝามีครบนะครับ หลังคาก็ยังสวยอยู่ครับ ดูชั่วโมงการทำงานครับ983 ชั่วโมงนะครับตัวนี้983นะครับ983 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ ราคา 390,000 บาทครับ 390,000 บาทนะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับตัวนี้ก็จะมีเก็บ สีข้างหน้านะครับสีข้างหน้าให้นะครับเก็บสีแล้วก็ ขัดเงาสวยๆครับรถสีสวยเดิมอยู่แล้วนะครับเครื่องแน่นๆครับตัวนี้นะครับ ดูฝั่งทางซ้าย ดูฝั่งทางขวาครับ ตัวนี้ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเปลี่ยนลูกมงลูกหมากให้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ยกหูโทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ 0918611191 ครับ 0918611191 หรือ 063 ครับ 3130447 นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4018 นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับก็จะมีดันดินหน้านะครับกาดหน้านะครับกาดหน้าคือหน้ากากนะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนนะครับ คันที่2นะครับ พอดีแดดไล่แล้วตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3608 ครับ ตัวนี้เป็นตัว DT นะครับ ราคาของคันนี้270,000 บาทครับเก็บสีให้พร้อมนะครับเช็คพร้อมใช้ นะครับตัวนี้ได้พร้อมกับหาง6นะครับ หาง6เป็นหางของฮุยนะครับตัวนี้เดี๋ยวทำสีให้นะครับถ้าซื้อแบบตามสภาพเลยนะครับ265,000นะครับ รถไม่มีจุดรั่วซึมนะครับดูยางดูชุดท้ายก่อน นะครับท้ายสวยนะครับ ท้ายสวยนะครับรถใช้งานอยู่ที่ 2,046 ชั่วโมงนะครับ 2,046 ชั่วโมงนะครับ 2,046 ชั่วโมง เบาะต่างๆครับสวยนะครับบอดี้ก็ยังสวยอยู่นะครับตามสภาพ265ครับเก็บงานทำสี27นะครับตัวนี้ ชุดใบมีดดันดินนะครับยังเต็มอยู่นะครับใบดันดินยังเต็มอยู่ ลูกหมากแน่นนะครับ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ ยางหลัง 90% นะครับ ยางหน้าประมาณ 80% นะครับยางสวยนะครับ แผ่นหลังคาก็มี ซ่อมมาบ้างนะครับ ซ่อมมาบ้างนะครับ มองด้านนอกไม่น่าเกลียดนะครับคือซ่อมแค่รอยร้าวนะครับ เขาซ่อมแค่รอยร้าว นะครับ นะซ่อมแค่รอยร้าว 265,000 บาทครับตัวนี้ตามสภาพแต่ถ้าเก็บงาน 270,000นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 54 ใช้งานอยู่ที่ 2,046 ชั่วโมงนะครับตัวนี้เป็น 36 แรงม้านะครับระบบเขาก็ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์ 36 แรงม้า Direct Injection 4 Wheel ขับ 4 นะครับ อ่ะตัวถัดมาครับตัวนี้นะครับ ราคา 160,000 บาทครับ เป็นคูโบต้านะครับ B2420 จะได้ใบมีดดันดินหน้าครับเป็นแบบคันล่างนะครับ แล้วก็จะได้เป็นหาง3ด้านท้ายพร้อมล้อกันจมครับตัวนี้ได้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับต้องเน้นย้ำว่าได้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ราคาตามสภาพ 160,000ครับราคาเก็บงาน 175,000 บาทพร้อมเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับตัวนี้ นะครับระบบของเขาจะเป็น24แรงม้าครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับระบบเกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง3ถอยหลัง3เกียร์นะครับช่องเกียร์ low high M นะครับ แล้วก็เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าอยู่1 2 3นะครับแล้วตัวนี้ก็ถอยหลังนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ power ครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยแบบ power แล้วนะครับปี 2420 ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับในปี 54 นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,179 ชั่วโมงครับ 1,179 ชั่วโมง ตัวนี้จะให้พร้อมกับหาง3เป็นหางบุกเบิกนะครับ DP 203B นะครับเป็นผันพวนตาเป็นผันบุกเบิกตาช้างนะครับตัวนี้ ชุดท้ายครับ นะครับ เพลา PTO เต็มนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับคันนี้รถแห้งดีนะครับ จบไปสำหรับ B24 ครับราคาตามสภาพ 160,000 นะครับปรับสภาพ 175,000 นะครับ นะครับดูสภาพได้นะครับ คันถัดมาครับ ยันมานะครับ49แรงม้าครับตัวนี้ยันมา EF494T ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct Injection ครับระบบเกียร์จะเป็นเดินหน้า9เกียร์นะครับถอยหลัง9เกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้จะเข้าที่ข้างพวงมาลัยนะครับ เป็นเกียร์ หลักและก็เกียร์เดินหน้าถอยหลังเข้าที่ข้างพวงมาลัยนะครับตัวนี้ เพลากลางแปลงเป็นแบบกากบาทเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้นะครับ295,000 บาทครับ295,000 บาทนะครับ295,000นะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ ตัวนี้ได้หาง6พร้อมนะครับ มีหาง6ให้พร้อมนะครับ ท่านใดสนใจครับก็เข้ามาทดสอบระบบได้นะครับ ยันมา EF 494T นะครับรถจดทะเบียนปี55ครับ ยางหน้าก็อยู่ที่ 90% ครับ เหลือเยอะนะยางหน้าเหลือเต็มนะครับ ส่วนยางหลังก็อยู่ที่ 70% นะครับยังได้อยู่นะครับ 70% นะครับ เบาะจะเป็นเบาะนิ่มแบบรถฟอร์ดนะครับตัวนี้ผมจะก่อเป็นหาง6นะครับให้นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,957 ชั่วโมงนะครับ สีห้องโดยสารนะครับสวย ครับ ตัวนี้ก็มีปรับสีคานล่างให้เรียบร้อยนะครับเช็คสวยๆเข้าบ้านนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจอยู่นะครับตัวนี้การันตีครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ ผมรีวิวเคยรีวิวการทำงานไปแล้วนะครับตัวนี้แถมท่อซิ่งให้แล้วครับ1ใบครับ ดูยางนะครับเดี๋ยวพาไปดูชุดท้ายหน่อยนะครับ นี่ห้องโดยสารนะครับแผ่นหลังคาดีครับไม่แตกนะ ท้ายสวย เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ดูพร้อมกันนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับทั้ง49นะครับ36 40นะครับแล้วก็จะเป็น36ตัวนี้ครับเข้ามาใหม่นะครับมาอีกหนึ่งตัวครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 ครับตัว DT นะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี53ครับ 265,000 บาทครับสภาพนี้เลยนะครับ ยางนะครับยางสวย นะครับทั้ง4เส้นนะครับยางสวยทั้ง4เส้น นะครับลูกหมาก แน่นนะครับลูกหมากแน่น ทั้งสองข้างนะครับ คลัตช์นะครับดูคลัตช์ น่าจะมีการรื้อแล้วครับน่าจะมีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้ว นะครับสีสันนะครับสีห้องโดยสารนะครับ ชั่วโมงการทำงาน 1,456 ชั่วโมงนะครับ 1,456 ชั่วโมง ดูสีนะครับน่าจะ ลูกค้าเดิมน่าจะทำสีมานะครับ นะครับสีคนละสีนิดนึงนะครับ หางจะให้เป็นหาง5นะครับเป็นหางพวน นะครับใบเต็มเลยครับ ใบเต็มเลย นะครับใบผานยังใหม่ๆอยู่เลยครับตัวนี้5ใบ ผานใหม่ทุกใบนะครับตัวนี้ 265,000 บาทนะครับ ท้ายครับ แขนปรับตั้งนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ แผ่นหลังคาสวยครับหลังคาดีไม่แตกนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 53 นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3608 เครื่องยนต์ Direct Injection ครับเดี๋ยววันนี้นะครับช่วงบ่ายๆจะรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์ Direct 36 แรงม้านะครับพวงมาลัยเป็นแบบ Power 4 Wheel ขับ4นะครับตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้ก็3608นะครับตัวนี้รอปรับสภาพนะครับเดี๋ยวจะทำสีให้ใหม่นะครับเก็บสวย นะครับตัวนี้ก็ 270,000นะครับพร้อมทำสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางดี4เส้นนะครับยางสวยๆทั้ง4เส้นลูกหมากแน่นครับ ยางสวย ห้องโดยสารคลัตช์เดิมครับ คลัตช์เดิมตัวนี้ใช้งานอยู่ 2,000 กว่าชั่วโมงครับ แผ่นหลังคาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหลังคาหน้ามีแตกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นหาง DH 225D นะครับ ราคา 275,000 บาทนะครับ รถท้ายโอเคอยู่ครับท้ายสวยหูช้างดีนะครับตัวนี้ให้แขนลากพ่วงพร้อมนะครับ ตัวนี้สีหัวกระโปรงนะครับลูกค้าเดิมพ่นทับมานะครับ ถ้าราคานี้คันนี้ตามสภาพก็ 255,000 นะครับแต่ถ้าเก็บงาน 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทนะครับอ่ะตัวถัดมานะครับตัวนี้เป็นรถที่จองแล้วนะครับก็จะข้ามไปนะครับ ถัดมาครับตัวนี้ก็จะเป็น Iseki นะครับ NT 540นะครับรถใช้งาน1,000 กว่าชั่วโมงครับ 1,600 ชั่วโมงนะครับ ระบบเกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยนะครับตัวนี้ 4 วินขับ4 40 แรงม้านะครับรถจดทะเบียนปี 59 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเช็คให้พร้อมใช้ครับทำสีคานล่างให้ใหม่นะครับทำสีหัวให้ นะครับแล้วก็จะมีเคาะตรงนี้ครับที่มันยุบยางหลังครับอยู่ที่ 90% ครับยางหน้าอยู่ที่ 60% นะครับยังได้อยู่นะครับ ผานจะเป็นแบบผาน5ผานพวนอิสกินะครับติดรถเลยนะครับ ทะเบียนกตงนะครับ9713นะครับกทม.
จะพยายามแผนกล้องช้าๆนะครับลูกค้าจะได้ไม่ งงสับสนบางทีหมุนกล้องเร็วลูกค้าเวียนหัว ตัวนี้หูช้างนะครับ เพลา PTO ก็ชุดท้ายยังเดิมนะครับตัวนี้ยังเดิมๆเลยนะครับ สีสันก็โอเคอยู่ครับยังสวยนะครับใช้งานพันกว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ครับเดิมนะครับ อิสกินะครับสาวกอิสกิท่านใดหาอยู่ก็โทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ผมปรับสภาพให้นะครับราคา 330,000 บาทรถใช้งานพันกว่าชั่วโมงนะครับราคา 330,000 บาทเท่านั้นนะครับ40แรงม้าปี59นะครับ ส่วน40ผมลืมบอกปีนะครับ4018คูโบต้าปี61นะครับปี61นะ ปี61นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นยันมา EF453T ครับ เป็น45แรงม้านะครับตัวนี้เป็นแบบคานโค้งครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ใบดันและผัน3นะครับ ราคา 255,000 บาทนะครับตัวนี้รถเช็คพร้อมใช้นะครับ เช็คพร้อมใช้แล้วนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ไดเรกนะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับระบบเดียวกันกับ49แรงม้าเพลาเดิมนะครับเพลากลางเพลาเดิมนะครับ รถใช้งาน 2,500 ชั่วโมงครับตัวนี้ นะครับ 2,500 ชั่วโมงสีสันห้องโดยสารสวยนะครับผมจะเกาะเป็นหาง3ตาช้างให้นะครับ ชุดท้ายยังสวยอยู่นะครับตัวนี้ วันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆครับอากาศกำลังดีนะครับลูกค้าท่านใดที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วสีข้าวแล้วนะครับมองหารถแทรกเตอร์นะครับไว้ใช้งานนะครับในการลงนาปีหน้าก็ฝากไว้นะครับสำหรับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีรถตักนะครับรถตัก KRT 140นะครับอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมพาข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ต่อพ่วงนะครับจะเป็นผานพวนนะครับผานพวนมือหนึ่งนะครับพอดีมันเป็นหน้า นี่ฝุ่นมันเยอะฝุ่นถนนมันมาจับนะครับ ตัวนี้ 36,500นะครับ ผานพวนเราก็มีนะครับยกล่องก็มีนะครับชุดคันดันดินก็มีนะครับขุดมันโรตารี่เราก็มีนะครับสนใจก็ ลอง inbox เข้ามาถามได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Line หรือ Facebook นะครับตรงนี้กดเข้าไป ลิงก์ได้เลยนะครับลิงก์มันจะกดเข้ามาหน้า Line หน้าเฟซทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับหรือนะครับโทรมาติดต่อสอบถามครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรครับถ้าโทรไม่ติดนะครับก็063ครับ313 0447ครับ063 313 0447ไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้39แรงนะครับของลูกค้าที่อำเภอวานอนนะครับ ตัวนี้เก็บงานเสร็จแล้วเหลือใส่ท่อ แล้วก็เปลี่ยน น้ำมันเครื่องกรองไฮ สวยๆเลยครับ ตัวนี้ตัดสีข้างล่างให้แล้วนะครับ39แรงม้าครับ ไปดูด้านหลังครับ <coughs> ก็จะมีด้านหลังก็จะมี36เข้ามาใหม่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น3608เหมือนกันครับ ตัวนี้ล้างแล้วนะครับ รถเพิ่งเข้ามา ยางสวยๆครับ ตัวนี้จะบิ้วใหม่นะครับ เดี๋ยว รอใส่ราคาที่หลังนะครับ ตัวนี้นะครับ รอเก็บสวยๆนะครับ จะเปลี่ยนชุดใบมีดเป็นชุดคันล่างนะครับ เปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่36ก็มีตัวนี้นะครับ เครื่องดีด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ รอบิ้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น4508นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนั้นของลูกค้าที่อำเภอชนบทนะครับ จังหวัดขอนแก่น นะฮะเหลือเช็คระบบนะครับ ตัวนั้นเหลือเช็คระบบ เบาะเบอร์ต่างๆ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนั้น36 SP นะครับ ของลูกค้าที่โนนสัง ตัวนี้3208 Limited ครับ ลูกค้าอุบลนะครับ มาจองไว้นะครับอำเภอสำโรงนะครับ รอเก็บชุดสีคันล่าง ส่วน 47 คันนู้นครับ ตัวนั้นขายได้นะครับ 355,000 บาทนะครับ เก็บสีให้พร้อมใช้ นะครับ เช็คให้พร้อมใช้นะครับ นี่36 SP นะครับ ตัวนี้ 4508 ครับ นะครับ นี่คืองานที่เก็บนะครับ งานที่อู่เราเก็บนะครับ ตัวนี้เราจะเก็บเป็นสี แบบไฮบริดนะครับ ต้องเน้นย้ำ แล้วก็จะเคลือบแลกเกอร์เงานะครับ ให้อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะได้ใสๆสวยๆไปนานๆครับ ตัวนี้ ดูชุดท้ายนะครับ นี่คือรถที่ปรับสภาพนะครับ อันนี้เตรียมจัดส่งแล้วครับ รอเก็บระบบไฟระบบงานอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จัดส่ง ตัวนี้ก็เป็นรถตัก KRT 140 พัทนะครับ ตัวนี้140,000ครับ ตัวนี้ก็ใช้งานนะครับ ยกผ่านยกอะไรอยู่ด้านหลัง นะครับ นี่มาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ ยังไงก็นะครับฝาก FC นะครับที่กำลังดูอยู่นะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามด้านหน้านะครับ กดติดตามนะครับ มีปุ่มกดติดตาม ถ้าท่านใดกดติดตามแล้วผมอัปเดตคลิปแล้วรู้สึกว่าคลิปมันไม่เด้งนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งครับ กดรูปกระดิ่ง แล้วก็เลื่อนมาให้มันเป็นสันๆนะครับ ตัวนั้นนะครับ มันจะแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่ผมอัปเดตคลิปหรือสินค้าใหม่ๆที่เข้ามานะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องณัฐแทรกเตอร์ วันณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 26 พฤศจิกายน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ